ครับ
สวัสดีค่ะ แก้วหน้าม้าบ้านแรมบ้าค่ะ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งเดือนค่ะ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายบ้านแรมบ้า
ชลบุรีที่เดิม
ค่ะ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้มี เอ็ม สิบหก กับบัวทองค่ะ
อืมก็พวกในค่ายเชื่อนะเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนปีนี้สิบเก้าแล้วค่ะแต่ว่า
สูงเท่าไหร่
เอ่อร้อยห้าสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยๆตอนนี้สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์มวยเข่าค่ะ
ว้าวันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย
ยอดดวงจันทร์
ยอด ยอดเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย และศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
เรียบร้อยค่ะ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ขออู้ไว้ก่อนนะคะ
อ้าวแต่มีแต่รู้แน่นอน
รู้รู้แล้วค่ะดูดูมาบ้างแล้ว
อืม อ่าและอย่างเดี๋ยววันนี้ต่อยเขาตอนเย็นวางเกมวางแผนไง
ค่ะ ก็เสริมความแข็งแรงของตัวเอง
ก็ตามสไตล์เรานะ
ใช่
มีอะไรก็เดี๋ยวแก้ไขวุฒิกับเวทีเลย
ค่ะ
ล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่วันนั้นต่อยกับ
หนองมน
เออเป็นไงวันนั้น
วันนั้นก็ชนะมา
ชนะหนองมนไปวันนั้นอยู่เวทเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยหกค่ะ
ร้อยหกวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านเรียบร้อยค่ะ
มาพอดีเดี๋ยวเราชั่งทีอย่างเดียวร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
พอดีค่ะ อ่าให้ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิม
พร้อมค่ะ พร้อม
คุมมากี่กิโลครับ
อ่าคุมมาเกือบเกือบโลค่ะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่แล้ว
ประมาณยี่สิบครั้งค่ะ
คนจังหวัด
เอ่อพัทยาค่ะชลบุรี
เด็กออกเด็กชลบุรีอ่ะฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ค่ะ ก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิมนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณ